สวัสดีค่ะ สาวแป๋มคนโก้จ้ามื้อนี้มาอัปเดตสวนค่ะสวนไผ่นะคะ พี่น้องจ้าเบิ่งเนี่ย เบิ่งต้นไผ่ เพิ่นแตกแขนงออกนะคะ พี่น้อง อ่าเพิ่นออกมา ลำหนึ่งนะคะลำหนึ่ง ออกนอนอหนึ่งนะคะ แล้วก็ขนาขยายออก ได้แบบนี้ละค่ะ ตอนแรกว่าจะเอาออกไปปลูก ข้างสวนเนาะค่ะเนาะ มาที่นี่เพิ่นก็เลยขยายออกนี่คือนอที่สองค่ะ ที่เพิ่นจะแตกออกของปีนี้ นะคะ เนี่ยค่ะซื้อมาได้บ่กี่เดือนนี่แหละค่ะ แตกออกแล้วนะคะ ก็คือ เขาจะขยายนะคะ อีกนอนึงจะอยู่ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้อง ก็คือเนี่ยค่ะ อีกนอนึงเพิ่นกำลังผุออกเนี่ยค่ะ เนี่ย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 กำลัง กำลังสีออกค่ะพี่น้อง มันสิขยายค่ะ ก็คือ จะแผ่ออกแบบนี้นะคะ โหงามมากๆเลยค่ะ แต่ว่าพื้นที่ที่ปลูกก็คือตรงกลางค่ะ ตรงกลาง เพราะว่าอยากให้เพิ่น อยากให้เพิ่นชิดขอบนิดนึง แต่ว่าที่ได้แบบนี้แหละค่ะ ก็คือได้ที่แบบนี้ แต่กะพอใจค่ะ พอใจใน ต้นไผ่ที่ซื้อมาค่ะ ห้าสิบยูโรนะคะห้าสิบเก้ายูโรค่ะพี่น้องจ๋าห้าสิบเก้ายูโรนะคะตอนนี้ก็กำลังแตกซื้อมาไม่กี่เดือนนี้เองนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็คือต้นพริกนะคะสวน เล็กๆย่อยๆนะคะก็คือ ใกล้จะหมดสภาพแล้วนะคะ ผักบุ้งก็ยังมีให้เก็บอยู่ค่ะเพราะว่าตอนนี้หญ้ารกมากนะคะไม่มีเวลาทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะพริกของเราก็แดงเดี๋ยวจะได้เก็บเก็บแล้วนะคะเก็บอีกแล้วนะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะโหระพาก็ยังมีให้กินอยู่นะคะ โหระพาก็ยังมีให้กินมะเขือยังเหลืออยู่นะคะต้นหนึ่งที่ คาดว่า ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเก็บไปได้เยอะแล้วนะคะอันนี้ก็คือต้นมะเขือที่ แห้งตายพร้อมจะตายทุกเมื่อนะคะอันนี้คือต้นพริกที่เหลืออยู่นะคะยังไม่แดงเต็มที่นะคะก็ คาดว่าจะ เก็บ ภายในอาทิตย์หน้านะคะถ้าไม่แดงมากก็จะเก็บให้หมดเลยแล้วก็เก็บสวนเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอากาศหนาวเย็นจะมาอีกตอนไหนแต่ยอดเล็กๆของเขาก็ยังมีให้เห็นอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ยังมีเหลือให้เก็บอยู่นะคะ ก็นี่คือ สวนตอนเช้าๆนะคะตอนแปดโมงครึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้าๆนะท้องฟ้าที่โปร่งใสนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ ที่พอใจมากก็คือ ต้นไผ่ของเรานี่แหละจ้าแตกออกอีกสองหน่อเลยค่ะพี่น้องจ้าแตกออกอีกสองหน่อ กำลังขยายนะคะ เพราะว่าในกล่องในในใน กล่องนี้นะคะในบ็อกซ์นี้นะคะในกระถางใหญ่นี้นะคะก็คือ เขาก็ได้ดินที่สมบูรณ์นะคะก็คือไผ่ ก็ สุดยอดนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าหน้าหนาวนี้จะรอดหรือเปล่านะคะ แต่ก็ จะลองดูค่ะถ้าไม่ไหวก็จะไปเอาอีกรอบหน้านะคะเพราะว่า ชอบมากชอบมากมีไผ่ ให้เราได้ ขยายพันธุ์ด้วยนะคะ แพงไปนิดนึงแต่ว่าก็ยังคุ้มนะคะอันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะคะสวนตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละนะคะก็คือบรรยากาศตอนนี้หมอกลงนะคะช่วงนี้หมอกลงนะคะเพื่อนๆค่ะยังเปียกนะคะเห็นความ ชุ่มของอ่า พื้นหญ้าอยู่นะคะนี่คือความชุ่มของพื้นหญ้านะคะ ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดสวนเลยนะคะจะต้องเก็บออกให้หมดเลยนะคะไม่มีเวลานะคะคือจะต้องเก็บพวกนี้ออกให้หมดก็มีถั่วนะคะถั่วก็ยังได้เก็บอยู่นะคะมีขึ้นอยู่แต่ว่าหญ้าที่รกรุงรังนะคะยังไม่ได้เก็บเลยนะคะก็รอดูว่าอาทิตย์ไหนจะได้เก็บ ถั่วแล้วก็เก็บความทำความสะอาดเอาหญ้าออกนะคะ ต้นตะไคร้ต้นอ่า อ่าอย่างอื่นก็ยังเหลืออยู่นะคะก็ยัง ต้องคอยประคบประหงมเขาอยู่นะคะเขายังไม่ ยังไม่เต็มที่นะคะ ก็ ข้างหน้านะคะก็จะเป็นสวน ต้นแอปเปิลนะคะที่จะถางจะถางทิ้งจะตัดทิ้งนะคะแต่ว่าด้วยที่ว่ามี แมลงนะคะคือผึ้งอันนี้คือคอนโดผึ้งนะคะมีแมลงมาอาศัยอยู่ตรงนี้นะคะก็เขาทำให้ผลหมากรากไม้ของเรานะคะเยอะขึ้นนะคะเพราะว่า สองสาม ปีก่อนนะคะไม่มีเลยนะคะเพราะเราก็เลยจะตัดทิ้งนะคะต้นก็ไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทำการปลูกใหม่นะคะเพื่อนๆค่ะ นะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะสาวแป๋มก็ต้องลาไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ